สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็แม่เมย์อาหารไทยโคราชมาเด้อ วันนี้กินข้าวกับน้ำพริก นี่ข้าวกับน้ำพริกปลากระป๋องพี่น้อง มีผักมีต้มจืดแฟงกระดูกอ่อนกระดูกหมูให้ยาย กับผักดองพี่น้องแซ่บๆมากินนำกันเด้อข้าวเช้ามาเดี๋ยวจิฟ้าวไปตลาด เขาบอกว่าให้กินหอมแดงพี่น้องแม่เมย์เป็นกรดไหลย้อนมีคนแนะนำมาว่าให้กินหอมแดงทุกกับน้ำพริกเวลาละห้าหัว แม่เมย์จะทดลองดูเด้อ สิเป็นยังไงนี่น้ำพริกปลากระป๋องพี่น้อง สูตรน้ำพริกปลากระป๋องนี่แม่เมย์เคยทำให้ดูแล้วเนาะ บ่ค่อยอยากไม่ แซ่บอยู่ ต้มจืด มาพี่น้อง ยายบอกก่อนกระเทียมเจียวว่าซ่าน มีกึ๋นไก่นำพี่น้อง ออกจากไม้ เขาไม่ให้กินของคาไม้ พี่น้อง แซ่บ ลืมผ้าเช็ดมืออยู่กับตัวเด้อเยี่ยมเนาะ จากบ้านใครบุ เสียงดังขออภัยด้วยพี่น้อง อยู่หน้าถนน บ้านอยู่ที่ถนน รถวิ่งหมดมือ เขาก็พอบ้าน ผักดอง ครับ ดองเอง พี่สาวดองมาให้จากปากช่อง แม่เมียอยู่โคราช อะไรคะ กลิ่นหอมพี่น้อง กินหัวหอมไหมคะป้า ลองดูเถอะ บอกไขมันความดันมันลดอ่ะอันไหนลองลองแบบลอง
ลดค่าไฟ
ของเรา800เองเดือนนี้ ของเสีย หนาวหลายไม่หลายพี่น้อง คิดดู ค่าไฟอะลดเหลือ800จาก2,000กว่าบาท หนาวหลายเนาะ ใบเตือน ใบให้มาเสียค่าไฟวันที่ 9 วางบนนี้ เอาข้าวอีกไหม เออ ครับ พริกปลากระป๋องครับ มาจับ มันเป็นของจากใหม่ มันจับมาให้ร้อน ให้ร้อน
แล้วจะทำมันเสียง
มันกินมันไม่ใส่ เอาเนี่ยให้มัน นี่ให้มัน อันนี้เอาให้มัน เอาลูกอ่ะ คนกินได้แมวกินได้ อ่ะ สองสายพันธุ์นะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเจ้า เผื่อมาพอร้านเพิ่งออก รสยากกันต้น ซอสแตก ถ้าอยู่กินได้อยู่พี่น้อง ถ้ากินกับน้ำพริกเนาะ ลองดูแล้วเขาว่ามันดีอะ นะ มะเขือ มีลูกเดียวหลายมื้อแล้ว เม็ดในดำแล้ว กินร้อนช้อนกลางเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้กินสองผู้ดอก ผัวกับเมียเนาะ บ่เป็นหยังดอก อย่าฟ้าวดราม่าเด้อ ต้มไก่กระดูกอ่อน ว่าเช็ดถูลืมทุกที กระดาษเช็ดถู เอาลูกอ่ะ มาดีกว่า เดี๋ยวไม่ใช่ว่าจะสูตรตูดมาดีกว่า เอาไหม กินไหม ไม่ได้ก็ได้ ตอนกลางวัน ข้าวเหนียวอร่อยนะ ข้าวเหนียวใหม่ อร่อยไหม
หน้าเขียวไม่อยากกิน
หืม
นี่หน้าเขียวอยากกิน
พริกปลากระป๋องพ่อบ้านบอกแซ่บหลายพี่น้อง ว่าแซ่บหลายจนลูกสะใภ้ชอบกินมาล่ะ ลูกสะใภ้อยากจะกินแต่น้ำพริกปลากระป๋อง สุดนะพี่น้อง
แม่ปอกไอ้กระเทียมให้หน่อย
ก็จะแกะไว้ทำนี่แหละค่ะ เวลาตำแล้วมันนี่เป็นพร้อมเปลือกมันไม่น่ากิน
แต่ที่เป็นโมเด้อ
เวลาเราซื้อกุ้งมาทำไงจะไม่ให้กุ้งมันตายเอา อยู่กับมันมันมีออกซิเจนเนาะ ครับ เขาก็หัวหอมแซ่บอยู่เลยล่ะพี่น้อง ร้อนท้องอยู่ ร้อนอกว้าวๆ เลยอะ รู้เลย ผักชีแซ่บนะ แซ่บ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง บอกยายอยู่ลืมๆ บ้างก็ได้เนาะ ตามนี้แหละพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า